ลิ้มเท่านั้นนะครับนักเที่ยวทุกท่านก็สามารถถ่ายได้เหมือนกันนะครับอ่าเชิญได้เลยครับผม อ่าแล้วก็นักแสดงก็อย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวมีแม่แม่แม่นานาจะมอบให้นะครับเจ็ดห้าร้อยคะแนนนะฮะเดี๋ยวขอให้เต้นงัดทั้งงัดสักหนึ่งซิงเกิลจัดไปแค่นี้สบายจิ๊บจิ๊บ
แม่สาวน้องจอย โมเมจ๋าแม่ อันนี้การะมัง โอ้โอ้ทุกคน ยิ้มหวานแม่ยิ้มหวานลูก หลังจากแสดงเสร็จนะครับโชว์เสร็จนะครับวันนี้ก็ ให้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับ มาร่วมถ่ายรูปข้างในครับ มาร่วมถ่ายรูปกับน้องๆช้างนะครับวันนี้น้องช้างยืนเป็น
อ่าเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะครับขอคณะเที่ยวนะครับยืนอยู่ข้างๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้คณะทัวร์คณะทัวร์
background ครับขอบคุณ
ตระกูลลิ้มเขาถ่ายเฉพาะคณะทัวร์เขาก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยว
นักท่องเที่ยวแล้วก็ขอบคุณคณะตระกูลลิ้มนะครับ
คณะเที่ยวก็ยืนยืนข้างๆก่อนนะครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
มาเยี่ยมมาชมมาเที่ยว นะครับหมู่บ้านช้างนะครับบ้านปากกลางนะครับ
<laughs> อ่านะครับเมื่อกี้ก็ทางทีมงานมาขอให้ถ่ายเฉพาะ คณะทัวร์ตระกูลลิ้มนะครับผัมไม่ทันเลยบอก
ขอบคุณนะคร บขอบคุณมากๆนะครับ
ได้เลยนะโอเคได้แล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับขอบคุณทุกๆท่านนะคร
อ่านั่งที่ได้เลยนะครับ
ับขอบ นะครับขอบคุณแล้วขอบ
ก็ถ่ายเกมด้วยกันนั่นเลย <laughs> โอเค
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ